เมตตาข้าวโพด เมตตาแตง เมตตาหญ้าให้ทองเพชรได้นะครับ
สี่มื้อแล้ว ไคแน่แล้ว ฮะ ไคแน่แล้ว แต่มื้อแรกมื้อสองรู้อย่างแห้ง
ไปนะฮะ
เออ จะง่ายแล้วดิ
สร้างไว้ใน
เออ แต่รถเรา รถไฟมันเป็น ฮะ เดี๋ยวขึ้นที่นี่เลย โต๊ะ เออ คันขึ้นพื้นล่างเลย บ่เป็นหยัง เออ ขึ้นโต๊ะ ขึ้นล่างมันขึ้นง่ายโพด
ปากเนี่ย ซ้ายเข้า
ไปเรื่อยๆ ทั้งหมดครับ ข้าง
ดูทองเอกได้นะครับผม เมตตาหญ้าผลไม้ให้ทองเอกได้นะครับ ครับ ดูความน่ารักของทองเอกได้นะครับผม ก็เมตตาหญ้าผลไม้นะครับ ให้คุณแม่ทับทิมได้นะครับผม นี่มาดูความน่ารักนะครับผม อู้ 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 เอา มาแล้ว เร็ว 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 มาเอา เก็บเอา เมตตาทองเอกได้นะครับ มีหญ้าแล้วก็ผลไม้ครับผม โอ้โห สกิลเตะบอลครับ ขั้นเทพ <laughs> ว้าว จะแฮปปี้จัง สีลูกบอลสีชมพูนี่ โอ้ วิ่ง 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 เอา วิ่ง ครับผม นะครับผม ให้ทองเอกกับแม่ทับทิมได้นะครับ มา มา มาทางนี้มา โอ้ย อย่าทิ้งบอล เพิ่ม ติดตามทองเอกได้นะครับผม นี่ มีผลไม้และหญ้าครับผม มาดูความน่ารักของทองเอกได้นะครับผม นี่ มา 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 เร็ว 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 จ้า ทับทิมรอแล้วครับผม ติดตามได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับผม มาเร็ว มา มา